ลองมองลึกลงไป เปิดตา เปิดใจ เราจะเห็นศักยภาพที่อยู่ข้างในของพวกเขาเหล่านี้
ออทิสติกเนี่ยไม่ใช่ความพิการ แต่ว่าเป็นความบกพร่องทางพัฒนาการในด้านหลักๆ ทั้ง 3 ด้านการสื่อสารด้านสังคม แล้วก็เรื่องของพฤติกรรม ผมดีใจฮะที่ทรูมองเห็นศักยภาพที่แฝงเร้นอยู่ในตัวของเด็ก ตัวแนวคิดใหม่เราเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชัน โดยอิงกับพัฒนาการพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของเด็กออทิสติก ทรูก็ให้การสนับสนุนจัดโครงการศูนย์ฝึกอบรมเพื่อการทำงาน True Autistic Thai Center การมีอาชีพและมีงานทำมันเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ มันทำให้เขาพึ่งตัวเองได้
ร่วมสร้างศรัทธาและเชื่อมั่นในศักยภาพที่แฝงเร้นเพื่อให้พวกเขาอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขไปด้วยกัน